โอเคนะครับ ก็ขอสวัสดีนะครับ ทุกท่านนะครับ สวัสดีคุณธิดารัตน์นะได้ยินเสียงผมไหมครับ <coughs> สามารถพิมพ์แชท ตอบผมได้นะครับ คุณธิดารัตน์ครับ แล้วก็สวัสดีคุณอาร์มนะครับ ได้ยินเสียงผมไหมครับ โอเคครับ ปีนี้นะครับน่าจะเป็นปีแรกเลยนะที่มีการสอบสายนี้นะครับ ก็คือสายนิติกรตำรวจ นะครับ ซึ่งรับ 80 อัตราใช่ไหมครับ นะ ผมถามคุณธิดารัตน์เคยสอบสายอื่นมาก่อนไหมครับ ก่อนหน้านี้ สายสอบสวนสายอะไรเงี้ยเคยสอบไหมครับ
ไม่เคยค่ะอาจารย์
อ๋อ อันนี้เป็นครั้งแรกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วคุณอาร์มนะครับ คุณอาร์มเคยสอบสายไหนมาก่อนไหมครับ
ไม่เคยเหมือนกันค่ะ
อ๋อ โอเค นะ <coughs> โอเคนะครับ ก็สวัสดีคุณ ดาเมียนนะครับ อีกคนหนึ่ง คุณดาเมียนนี่ชื่ออะไรครับ ผมจะได้เรียกชื่อถูกนะครับ โอเค ทุกท่านน่าจะพอทราบขอบเขต นะครับ ของ ข้อสอบเราแล้วใช่ไหมครับ ว่าทุกท่านจะต้องสอบอะไรบ้าง นะ คราวที่แล้วเนี่ยนะครับ ถ้าหากว่าใคร ยังไม่ได้ดูติวนะครับ ในครั้งที่1เนี่ยนะครับ ทุกท่านสามารถดูย้อนหลังได้นะครับ เราจะเจอกันสัปดาห์ละ1ครั้งไปก่อนนะ ทุกท่าน นะ ถ้าหากว่าช่วงที่ใกล้สอบเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มให้นะครับ เป็นสัปดาห์ละ2ครั้ง นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็เจอกันสัปดาห์ละครั้ง แล้วก็เน้นนะครับ การทำข้อสอบที่อยู่ในคอร์สนะครับ ตอนนี้ผมกำลังหาคนติวในส่วนของวิแพ่งนะครับ แล้วก็กฎหมายแพ่งให้นะครับ แต่ว่า ในส่วนที่เป็นข้อสอบเนี่ยเดี๋ยวผมจะติวเองนะครับ แต่ว่าเนื้อหาสรุปเนี่ย ผมก็ไปทาบทามอาจารย์ที่เขาสอนในรายวิชานี้มาติวให้ละนะครับ ก็อยู่ในขั้นตอนที่จัดทำอยู่นะ เดี๋ยวผมถ้าหากว่าได้มาแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะพยายามอัพลงให้กับทุกท่านนะครับ เพราะว่าที่หนักใจแทนทุกท่านเลยก็คือสายนี้มันมีวิแพ่งเข้ามานะครับ แล้วมันก็มี ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เข้ามา ซึ่ง มันเกรงยากนะครับ เพราะว่าข้อสอบ ประมาณ 15 ข้อเนี่ย นะครับ ไม่รู้จะออกบับไหนเลยนะครับ ติวไปเนี่ยนะครับ ก็ สมมุติว่าเราติว อย่าง เอาเป็นเอาตายกับวิชานิติกรรมสัญญานะ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยไม่ออกข้อสอบ นะ ทุกท่านก็จะเสียเวลาเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมจะเน้นนะครับในวิชาที่แบบว่ามันอยู่ในขอบเขตที่เรา อ่านยังไงก็ออก นะครับดีกว่านะครับ พวกแพ่งพวกวิแพ่งเนี่ยเราก็รู้บ้างนะครับแต่ว่าคงจะไม่เจาะลึกเพราะว่าสัดส่วนการออกข้อสอบเนี่ยมันน้อยนะครับ อ่ะโอเคนะครับก็ วันนี้นะครับมี3ท่านนะเดี๋ยวท่านอื่นก็คงจะ ตามเข้ามานะครับแล้วก็อาจจะดูย้อนหลังเอานะครับ โอเคนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะทุกท่านถ้าหากว่าจะตอบข้อไหนนะครับพิมพ์ตอบนะพิมพ์ตอบได้เลยนะครับข้อ A ข้อ B ข้อ C นะครับทุกท่านพิมพ์ตอบได้เลยนะครับ อ่ะเรามาดูข้อสอบข้อที่1ของเราวันนี้นะครับ บุคคลใดต่อไปนี้กระทำความผิดในเวลากลางคืน ข้อ A ลักทรัพย์สำเร็จ แล้วตอนกลางวัน แต่ขนย้ายทรัพย์ออกไม่ได้นะต้องรอจนถึงเวลากลางคืนค่อยออกจากพื้นที่ ข้อ B ใช้เลื่อยตัดโซ่หน้าบ้านนะครับตั้งแต่กลางวัน นะจนขาด และเข้าไปลักทรัพย์ในเวลากลางคืน ข้อ C บุกรุกเข้าไปในบ้านตั้งแต่กลางวันนะครับและออกจากบ้านในเวลากลางคืน นะครับข้อ D ถูกทุกข้อ บุคคลใดต่อไปนี้กระทำความผิดในเวลากลางคืน ใจเย็นๆนะครับ คุณธิดารัตน์ตอบแล้วนะคุณดาเมียนตอบแล้วนะครับคุณอาร์มตอบข้อไหนครับ
ก็ดีค่ะ
คุณอาร์ม แชทตอบผมได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้
เราจะได้เห็นนะครับผมจะได้เห็น อ่ะโอเค นะครับ ทีนี้ข้อนี้นะครับทุกท่านผมถามว่าบุคคลใดต่อไปนี้กระทำความผิดในเวลากลางคืนเนี่ย นะครับหลักๆก็คือสิ่งที่อยากถามก็คือว่า มีความผิดที่ ถ้าหากว่าเป็นการลักทรัพย์เนี่ยนะครับถ้าหากว่ามันลักทรัพย์ในเวลากลางคืนเนี่ยนะทุกท่านก็ทราบดีอยู่แล้วนะครับ ลักทรัพย์ในเวลากลางวันเนี่ย โอเคโทษทีนะครับเมื่อกี้ภาพหายนะ ถ้าหากว่าเป็นการลักทรัพย์ในเวลากลางวันเนี่ยมันก็เป็นลักทรัพย์ ตามมาตรา334ธรรมดาใช่ไหมครับแต่ถ้าหากว่าเมื่อใดก็ตามที่ลักทรัพย์ในเวลากลางคืนเนี่ยนะครับความผิดฐานลักทรัพย์เนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นความผิดฐานลักทรัพย์โดยมีเหตุฉกรรจ์นะครับก็คือจะเปลี่ยนจาก มาตรา334นะครับไปเป็น เดี๋ยวนะครับ จะเปลี่ยนจากมาตรา 334นะครับไปเป็นมาตรา335ก็คือลักทรัพย์ในเวลากลางคืน นะครับทีนี้ จากข้อ A เนี่ยทุกท่านดูนะครับ ลักทรัพย์สำเร็จ ตั้งแต่กลางวัน แต่ขนย้ายทรัพย์ออกไม่ได้ต้องรอจนถึงเวลากลางคืนค่อยย้ายออกจากพื้นที่เนี่ย นะครับความผิดฐานลักทรัพย์ในเวลากลางคืนเนี่ยหมายความว่าผู้กระทำเนี่ยได้กระทำนะครับในการลักทรัพย์ส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับได้กระทำในเวลากลางคืน แต่ข้อเท็จจริงในข้อนี้คือ ลักทรัพย์เนี่ยความผิดมันสำเร็จไปตั้งแต่กลางวันละ นะครับ สมมุติ ลักทรัพย์สำเร็จพิจารณายังไงครับก็คือเขาเนี่ย ทำให้ทรัพย์เคลื่อนที่นะครับ อยู่ในลักษณะที่สามารถพาไปได้ละ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเมื่อเขาได้ทรัพย์ไปในลักษณะที่เคลื่อนที่ไปได้เนี่ยนะครับแม้เขาจะซ่อนตัวอยู่ในบ้านนะครับหรือบริเวณโรงงานนะไม่ยอมออกต้องรอเวลากลางคืนก่อนค่อยปีนออก กรณีอย่างนี้นะครับลักทรัพย์เนี่ยมันสำเร็จตั้งแต่กลางวัน นะครับมันไม่ใช่ความผิดต่อเนื่องนะครับสำเร็จแล้วสำเร็จเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับลักทรัพย์สำเร็จตั้งแต่กลางวันแม้จะอยู่ต่อมาจนถึงเวลากลางคืนเนี่ยก็ไม่ใช่ลักทรัพย์ในเวลากลางคืน นะครับ ส่วนข้อ B ครับ ใช้เลื่อยตัดโซ่หน้าบ้านตั้งแต่กลางวันนะจนขาดแล้วก็เข้าไปลักทรัพย์ใน เวลากลางคืน นะครับอันนี้ครับ ความผิด ตั้งแต่ตัด โซ่หน้าบ้านเนี่ย นะครับเป็นการบุกรุกใช่ไหมครับแล้วก็พอโซ่ขาดปุ๊บก็เข้าไปลักทรัพย์ในเวลากลางคืนเนี่ย การลงมือกระทำความผิดฐานลักทรัพย์ในเคหสถานเนี่ย มันได้กระทำตั้งแต่กลางวันนะครับแต่มันยังไม่สำเร็จนะทุกท่าน มันลงมือต่อเนื่องมาเรื่อยเลยเพราะว่าใช้เวลาในการตัดโซ่นะครับจนขาดแล้วก็เข้าไปลักทรัพย์ในบ้านแสดงว่า มันมีการกระทำลักทรัพย์เนี่ยในเวลากลางคืน นะครับ ส่วนข้อ C อันนี้เป็นประเด็นนะทุกท่านนี้เป็นประเด็น ต้องขออภัยนะครับเพราะว่าผมเนี่ย 2-3 วันนี้ไม่สบายนะครับมีอาการไอนิดหน่อย ทุกท่านดูข้อ C นะ ความผิดฐานบุกรุกนะผมถามทุกท่านนะครับว่า ความผิดฐานบุกรุกเนี่ย บุกรุกเข้าไปในเคหสถานเขาเนี่ย โดยไม่มีเหตุอันสมควรนะครับ ผมถามว่าความผิดเนี่ยมันสำเร็จ เลยไหมหรือมันยังเป็นความผิดต่อเนื่อง นะครับจนกว่าผู้นั้นจะออกไป ทุกท่านคิดว่ายังไงครับมันเป็นความผิดสำเร็จตั้งแต่ เข้าไป โดยไม่มีเหตุสมควรเลยไหมหรือว่ามันจะเป็นความผิดต่อเนื่องกันมา คือเขาบุกรุกเนี่ยเข้ามาใน เคหสถานเนี่ย ตั้งแต่กลางวันนะครับ แล้วก็ ออกเนี่ยตอนเวลากลางคืนคำถามคือ ความผิดฐานบุกรุกที่เกิดขึ้นเนี่ย มีความผิดฐานบุกรุกในเวลากลางคืนไหม ทุกท่านคิดว่ายังไงครับ คุณดาเมียนบอกว่ามันผิดสำเร็จตั้งแต่เข้าไปนะเพราะฉะนั้น แม้เขาจะอยู่ต่อมาจนถึงเวลากลางคืนเนี่ยนะครับ ความผิดฐานบุกรุกมันก็สำเร็จไปแล้วนะทุกท่านครับ ก็มีความผิดแค่บุกรุกในเวลากลางคืนกลางวัน นะเป็นบุกรุกทั่วไปนะครับไม่ใช่บุกรุกโดยมีเหตุฉกรรจ์ นะครับแต่ถ้าหากว่าตอนบุกรุกเนี่ย เข้าไปเป็นเวลากลางคืน นะครับแม้จะอยู่ต่อมาจนถึงกลางวันก็เป็นบุกรุกในเวลากลางคืนเพราะว่าความผิดฐานบุกรุกเนี่ยมันเป็นความผิด สำเร็จตั้งแต่เข้าไปเลยนะครับเข้าไปโดยไม่เห็นสมควรปุ๊บนะครับมีความผิดทันทีแล้วก็เป็นความผิดสำเร็จ นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ถามว่าผู้ใดกระทำความผิดในเวลากลางคืนเนี่ย นะต้องตอบข้อ B นะครับ ต้องตอบข้อ B อ่ะโอเคนะครับ เรามาดูข้อต่อไป เนี่ยทุกท่านดูนะครับ ความผิดฐานลักทรัพย์นะ กลางคืนนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดเลยนะครับผู้ใดลักทรัพย์ในเวลากลางคืนเนี่ยก็ต้องระวังมีความผิดตามมาตรา335ทุกท่านครับถ้าลักทรัพย์ในเวลากลางคืนเนี่ย นะครับมันผิด มาตรา335มาตราเดียวนะ ทุกท่านอย่าไปตอบว่าลักทรัพย์ในเวลากลางคืนเนี่ยผู้กระทำเนี่ยมีความผิดถาม ตามมาตรา334บวก335นะครับถ้าหากว่าตอบแบบนี้นะครับอันนี้คือตอบผิด เพราะอะไรครับเพราะว่ามาตรา335เนี่ยนะครับเป็นบทเฉพาะละนะครับก็คือบทเฉพาะที่ผู้กระทำเนี่ยนะครับจะต้องระวังโทษตามมาตรานี้เท่านั้นมีความผิดตามมาตรานี้เท่านั้น นะครับจะไม่ผิด334บวก335นะครับมันคล้ายกับการพิจารณาความผิด288นะครับฆ่าคนตายโดยเจตนากับ289นะครับถ้าหากว่าข้อเท็จจริงเกิดขึ้นคือผู้กระทำเนี่ย ฆ่าบิดาของตัวเอง ผู้กระทำจะมีความผิดแค่289อนุ1นะจะไม่ผิดทั้ง288แล้วก็289นะครับ อันนี้ นะครับทุกท่านน่าจะพอ มีพื้นกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ความผิดฐานบุกรุกนะครับ มันสามารถออกข้อสอบได้นะทุกท่านความผิดฐานบุกรุกเนี่ยนะครับ โดยหลักความผิดฐานบุกรุกทุกฐานความผิดเป็นความผิดที่ยอมความได้ ใช่ไหมครับ ความผิดที่ยอมความได้ก็คือความผิดที่ กฎหมายกำหนดให้ยอมความได้ นะครับหรือว่าความผิดต่อส่วนตัวเนี่ยนะครับ ก็อายุความก็แค่3เดือน นะครับแล้วก็ ถ้าหากว่าตัวของผู้เสียหายเนี่ยไม่ไปร้องทุกข์ภายใน3เดือนเนี่ยก็เป็นอันขาดอายุความนะครับแล้วก็ความผิดที่ยอมความได้เนี่ยนะครับ ก็ สามารถที่จะ ถอนคำร้องทุกข์นะถอนฟ้องหรือว่าประนีประนอมยอมความกันเพื่อให้คดีเนี่ยมันระงับลงได้ นะครับทีนี้ ความผิดฐานบุกรุกเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับว่า ทุกฐานความผิดเป็นความผิดที่ยอมความได้ เว้นแต่ เป็นกรณีตามมาตรา 365 นะครับที่เราเรียกว่าความผิดฐานบุกรุกโดยมีเหตุฉกรรจ์นะครับก็คือจะกลายเป็นความผิดที่ยอมความไม่ได้ นะทุกท่านต้องจำนะครับว่าความผิดฐานบุกรุกนะโดยมีเหตุฉกรรจ์เนี่ยคืออะไรครับหนึ่งก็คือบุกรุกโดยใช้กำลังประทุษร้าย นะจะใช้กำลังมากกำลังน้อยเนี่ยนะครับแต่ขอให้มันมีการใช้กำลังประทุษร้ายเถอะ นะครับผู้กระทำผู้เสียหายเนี่ยจะได้รับบาดเจ็บหรือไม่ได้รับบาดเจ็บไม่ใช่ประเด็นนะครับ นะเช่นเอาไม้นะครับฟาดของเอาไม้ฟาดเจ้าของบ้านแต่ว่าไม่โดน ก็ถือว่าใช้กำลังประทุษร้ายแล้ว นะไม่ต้องไปดูครับว่ามีการบาดเจ็บหรือไม่ นะครับหรือว่าขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้ายก็ไม่ต้องถึงขั้นที่ว่าทำร้ายแค่ขู่เข็นก็ผิดแล้ว นะครับโดยมีอาวุธ นะตรงนี้ต้องจำให้ดีนะครับว่าคำว่าโดยมีอาวุธเนี่ย อาวุธเนี่ยมันไม่ได้จำกัดเฉพาะอาวุธปืนนะครับ นะทุกท่านต้องห้ามสับสนนะครับ บางมาตราใช้คำว่าอาวุธปืนนะครับบางมาตราใช้คำว่าอาวุธเฉยๆอาวุธเนี่ยนะครับอย่างที่พวกเราเข้าใจดีนะครับมันก็มีทั้งอาวุธโดยสภาพ นะโดยสภาพมันเป็นอาวุธเนี่ยปืนลูกโม่เนี่ย นะครับแม้ไม่มีกระสุนเนี่ยก็ถือว่าเป็นอาวุธนะเพราะว่าเป็นอาวุธโดยสภาพอยู่แล้ว นะครับส่วนอาวุธโดยจุดมุ่งหมายที่จะใช้นะครับก็ขึ้นอยู่กับว่ามันสามารถที่จะทำอันตรายสาหัสได้อย่างอาวุธไหม นะครับอันนี้เป็นประเด็น นะครับหรือบุกรุกโดยร่วมกันกระทำความผิดตั้งแต่2คนขึ้นไป <coughs> นะครับแล้วก็กรณีสุดท้ายก็คือบุกรุกในเวลากลางคืนนะครับทั้ง3กรณีเนี่ยนะครับเป็นความผิดฐานบุกรุกที่ยอมความไม่ได้ นะครับนอกนั้น ยอมความได้หมดเลยนะครับ